ความเดิมตอนที่แล้ว พระมาลัยได้ท่องมหานรกทั้งแปดรวมถึงนรกพิเศษยังโลกันตนรกไปแล้วนะคะ มาถึงตอนนี้ไปรับชมกันค่ะ ว่าพระมาลัยที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการไต่สวนของพญายมราช ว่ามีขั้นตอนอย่างไร และนรกบริวารชั้นกลางทั้งสี่จะเป็นอย่างไร ติดตามกันได้เลยนะคะ หลังจากที่พญายมราชได้นิมนต์พระมาลัยมานั่งพักที่ปราสาท หลังจากการชมมหานรกไปแล้ว พญายมราชก็เอ่ยถามว่า พระคุณเจ้ามีคำถามหรือสงสัยในสิ่งใดหรือไม่ กระผมจะได้อธิบายให้ท่านฟังขอรับ พระมาลัยจึงได้ถามไปว่า เมื่อพวกเขาเหล่านั้นตายลงมา ท่านพญายมราชก็สั่งให้ลงไปนรกขุมต่างๆ ตามกรรมที่ทำไว้เท่านั้นหรือ แล้วถ้าหากพวกเขามีบุญกุศลคุณงามความดีอยู่บ้างล่ะ พญายมราชเลยอธิบายให้ฟังว่าผู้ที่สิ้นชีวิตไปแล้ว ถ้าประกอบคุณงามความดี พวกเขาเหล่านั้นย่อมไปสู่สวรรค์โดยไม่ต้องมาที่นี่ขอรับ กำลังบุญหรือบาปนั้นจะดึงดูดไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสมเอง แต่ถ้าบุญก็ทำ บาปก็สร้าง ปะปนกันไป ในขณะใกล้ตาย จิตไม่ถึงกับหมองเศร้า แต่ก็ไม่ผ่องใส หรือตายด้วยอุบัติเหตุ ไม่ทันได้รู้ตัว ก็จะถูกเหล่ายมทูตนำลงมาที่นี่ก่อน กระผมก็จะให้สุวรรณและสุวรรณตรวจดูบัญชีความดีและความชั่วของเขา ถามถึงความดีที่เคยได้กระทำไว้ตอนเป็นมนุษย์ ถ้าตอบได้และตรวจดูว่าจริง เขาก็จะได้ไปสวรรค์ก่อน ถ้าหากใครทำกรรมชั่วไว้มากกว่า ก็จะส่งไปรับโทษยังนรกขุมต่างๆ ตามกรรมที่ทำไว้ แต่ถ้าหากว่าทำบุญและบาปไว้ก้ำกึ่งกัน กระผมก็จะถามถึงบุญที่พวกเขาเคยทำไว้ แต่ถ้าตอบไม่ได้ ก็จะถามถึงเทวทูตทั้งห้าประการขอรับ พระมาลัยได้ฟังคำว่าเทวทูตทั้งห้าประการ ก็ถึงกับทวนคำนั้นซ้ำ พญายมราชจึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะไปชมอุสสทนรก หรือนรกบริวารชั้นกลางทั้งสี่ กระผมจะพาพระคุณเจ้าไปดูการไต่สวนของพญายมราชที่ยมโลกก่อนนะขอรับ พญายมราชนำพระมาลัยไปยังที่พิจารณากรรมของคนตาย นิมนต์พระมาลัยให้นั่งบนอาสนะที่เหมาะสม แล้วตัวท่านก็นั่งบนบัลลังก์แล้วถามชายคนหนึ่งว่าเคยทำบุญกุศลอะไรไว้บ้างเมื่อตอนเป็นมนุษย์ แต่เขาก็อึกอักนึกไม่ออก พญายมราชจึงถามว่าเจ้านึกบุญกุศลที่เคยทำมาไว้ไม่ได้เลยหรือ งั้นข้าจะขอถามว่าเจ้าเคยเห็นเด็กทารกนอนเลอะปัสสาวะอุจจาระหรือไม่ ชายผู้นั้นตอบว่าเคยเห็น แล้วพญายมราชก็ถามต่อไปว่าเมื่อเห็นแล้วเจ้าคิดอะไรได้บ้างหรือไม่ ชายผู้นั้นก็ตอบว่าก็ไม่มีนี่ขอรับพญายมราชจึงรู้ว่าแม้เขาเห็นเทวทูตที่หนึ่งคือการเกิดแต่ก็ยังไม่สามารถคิดอะไรได้ประมาทในการทำดีแล้วพญายมราชก็ถามต่อไปว่าแล้วเจ้าเคยเห็นคนชราผิวหนังเหี่ยวย่นหรือไม่ชายผู้นั้นตอบว่าเคยเห็น พญายมราชก็ถามทันทีว่าเมื่อเห็นแล้วรู้สึกอย่างไร ชายผู้นั้นก็ตอบว่าไม่รู้สึกอย่างไรขอรับ พญายมราชจึงรู้ว่าแม้เขาเห็นเทวทูตที่สองคือการแก่แต่ก็ยังไม่สามารถคิดอะไรได้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงไม่เร่งทำความดี พญายมราชจึงถามเกี่ยวกับเทวทูตที่สามคือการเจ็บป่วย ว่าเจ้าเคยเห็นคนเจ็บป่วยหรือไม่ ชายผู้นั้นก็ตอบอีกว่าเคยเห็นขอรับแต่คนเจ็บป่วยไม่น่าเข้าใกล้เลยสักนิด พญายมราชก็ได้แต่คิดว่าเห็นความเจ็บป่วยไม่เที่ยงของสังขารแต่ก็ไม่ตระหนักที่จะสร้างกุศล เลยถามต่อไปถึงเทวทูตที่สี่คือความตายว่าแล้วเจ้าเคยเห็นคนตายบ้างไหม ชายผู้นั้นก็ตอบว่าเคยเห็นขอรับ แต่คนตายแล้วก็ตายไปไม่รับรู้อะไร พญายมราชก็ได้แต่รำพึงในใจว่าผ่านมาถึงสี่เทวทูตแล้วแต่เจ้าคนนี้ก็ไม่ได้ตระหนักถึงความไม่ประมาทในการทำความดีเลย ไหนลองถามถึงอีกสักข้อดูสิ แล้วเจ้าเคยเห็นนักโทษถูกประหารหรือถูกลงโทษหรือไม่แล้วรู้สึกอย่างไร ชายผู้นั้นกลับตอบว่าก็ดีแล้วนี่ขอรับพวกมันสมควรตาย พญายมราชจึงหันไปพูดกับพระมาลัยที่นั่งฟังการพิจารณาโทษอยู่ว่า กระผมจึงรู้ว่าแม้แต่นักโทษที่ทำชั่วนั้นจึงต้องได้รับโทษประหารในชาตินี้ เจ้าคนนี้ก็ยังไม่นึกเฉลียวใจว่าทำกรรมใดก็ต้องได้รับโทษแม้ในโลกมนุษย์เองก็ตาม เทวทูตทั้งหมดเป็นการเวียนว่ายตายเกิดเมื่อเขาได้พบแต่กลับคิดไม่ได้ยังทำแต่ความชั่วอยู่เช่นนี้กระผมจึงต้องตัดสินให้เขาไปรับโทษตามที่ได้ทำไว้ขอรับแล้วชายคนนั้นก็ถูกนายนิรยาบาลลากตัวไปรับโทษในนรกตามกรรมที่ได้ทำไว้ พญายมราชก็ลงจากบัลลังก์แล้วกล่าวว่า กระผมจะนำท่านไปชมนรกกันต่อนะขอรับ แล้วพญายมราชก็เดินนำไป พระมาลัยที่เดินตามพญายมราชไปก็ถามว่า คนที่ทำกรรมดีไว้เมื่อลงมายังในนรกแล้วนึกความดีของตนไม่ออกมีบ้างไหมล่ะท่าน พญายมราชตอบว่า ผู้ที่ทำบุญกุศลไว้ย่อมระลึกถึงบุญที่ตนเองนั้นทำได้การถามด้วยเทวทูตทั้งห้าเป็นการทดลองเท่านั้น ถ้าพวกเขาตอบได้แม้เพียงข้อเดียวกระผมก็จะปล่อยไปสวรรค์ก่อนขอรับ แล้วพญายมราชก็เดินนำพระมาลัยมาถึงแดนนรกชั้นกลางหรืออุสสทนรก แล้วก็อธิบายว่ามีทั้งหมดสี่ขุม และจะอยู่รอบมหานรกทั้งสี่ทิศ มีขนาดเล็กกว่ามหานรก และการลงทัณฑ์ทรมานก็เบาบางกว่า ไฟนรกก็ร้อนแรงน้อยกว่ามหานรก และยังพอมีเวลาว่างเว้นจากการทัณฑ์ทรมานบ้างเล็กน้อย เมื่อสัตว์นรกที่ได้รับโทษในมหานรกทั้งแปดจนหมดสิ้นกรรมแล้ว ถ้าไม่มีเศษกรรมก็จะไปเกิดในภพอื่น แต่สำหรับสัตว์นรกที่ยังมีเศษกรรมติดตัวอยู่ ก็จะถูกส่งมายังอุสสทนรกต่อไป มาถึงนรกบริวารขุมแรก มีชื่อว่า คูดนรก หรือนรกอาจม เมื่อพระมาลัยมองไปก็เห็นว่า คูดนรกนั้นเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกปฏิกูล เช่น อุจจาระ ปัสสาวะ ที่มีกลิ่นเหม็นร้ายกาจ เต็มไปด้วยหมู่หนอนตัวใหญ่ พวกสัตว์นรกจะถูกนายนิรยบาลจับโยนลงไป พวกหนอนตัวใหญ่ก็จะชอนไชกัดกินร่างของสัตว์นรกเหล่านั้นจนกว่าจะสิ้นบาปกรรม พระมาลัยได้ถามพญายมราชว่า พวกเขาทำบาปกรรมอะไรไว้หรือท่าน พญายมราชอธิบายต่อไปอีกว่า บาปกรรมที่พวกสัตว์นรกในขุมนี้ทำไว้ ก็คือการเลี้ยงชีพแบบมิจฉาชีพบ้าง หรือลงโทษผู้อื่นโดยไม่มีความผิดบ้าง และสั่งกักขังมนุษย์ที่ไม่มีความผิดบ้าง พวกนี้ก็จะตกมายังนรกขุมนี้ขอรับ พระมาลัยได้เห็นคูดนรกก็บอกว่า ก็ไม่ได้สยดสยองน้อยกว่ามหานรกเลยนะท่าน พญายมราชก็พนมมือรับ แล้วบอกว่า กระผมจะนำไปยังขุมถัดไป ในนรกบริวารขุมที่สอง พญายมราชก็กล่าวว่า นี่คือกุกกุละนรก หรือนรกที่เถ้าร้อนขอรับ พระมาลัยได้มองสำรวจดูก็พบว่า เหล่าพวกสัตว์นรกกำลังวิ่งกรูกันไปด้านหนึ่ง ก็แปลกใจ จึงถามพญายมราชว่า นั่นพวกเขาวิ่งไปไหนกันหรือท่าน ท่าทางยินดีเหมือนเห็นทางออก พญายมราชก็ตอบว่า พวกนั้นมองเห็นภาพตรงหน้าว่าเป็นหาดทรายที่ทะเลสวยงามขอรับ เลยวิ่งไปหวังจะกระโดดลงไปในทะเล แต่พระคุณเจ้าคอยดูนะขอรับ ทันใดนั้นภาพหาดทรายที่สวยงามที่พวกสัตว์นรกมองเห็นและกระโดดลงไปในทะเล กลับกลายเป็นภาพนรกเช่นเดิม และทะเลที่กระโดดลงไปนั้นก็กลายเป็นกองขี้เถ้าและถ่านเพลิงอันร้อนแรง ต่างพากันดิ้นรน และยิ่งดิ้นก็ยิ่งจมลงไปใต้นั้น ทนทุกขเวทนา วนเวียนเช่นนี้จนหมดสิ้นกรรมของตน พญายมราชก็อธิบายต่อไปว่า พวกที่ลงนรกแห่งนี้เป็นพวกสมณะที่ละเมิดศีลบ้าง พวกตระหนี่ความรู้ไม่ต้องการบอกผู้อื่น เพราะกลัวคนอื่นจะได้ดีกว่า และพวกแย่งชิงของของคนอื่นมาเป็นของตนขอรับ พระมาลัยก็บอกว่า นรกบริวารก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลย ไปดูนรกขุมต่อไปได้เลยท่านพญายมราช พญายมราชก็เดินนำไป จากนั้นก็มาถึงนรกบริวารขุมที่สามคืออสิปัตตนรก หรือนรกที่เต็มไปด้วยใบดาบ พระมาลัยก็มองเห็นในนรกแห่งนี้ ด้านหนึ่งมีต้นไม้เป็นอันมากก็แปลกใจ แล้วก็เห็นพวกสัตว์นรกกำลังวิ่งกรูกันไปท่าทางยินดี ก็ถามพญายมราชไปว่า นั่นพวกเขาพากันวิ่งกรูไปอีกด้านหนึ่ง เพราะเห็นว่านรกด้านนี้เป็นอะไรหรือท่าน พญายมราชก็อธิบายให้ฟังว่า พวกเหล่าสัตว์นรกจะเห็นเป็นสวนมะม่วง ที่มีผลมะม่วงเต็มไปหมดขอรับ และเมื่อเห็นว่าเป็นสวนมะม่วง ก็จะวิ่งกรูกันเข้าไป หมายจะกินให้หายหิวโหย แต่พระคุณเจ้ารอดูต่อไปขอรับ พระมาลัยมองตามก็เห็นเหล่าสัตว์นรกวิ่งผ่านไป ก็มีลมกำพัดมาอย่างแรง ใบไม้ก็หลุดและปลิวลงมา จากใบไม้ก็กลายเป็นหอกเป็นดาบ บาดและทิ่มแทงร่างของสัตว์นรกเหล่านั้นเป็นอันมาก บ้างก็ร่างกายขาด สิ้นใจตายไปอีกรอบ สัตว์นรกบางตนพากันวิ่งหนีผ่านไปได้ ก็เกิดกำแพงขึ้นมากั้นไว้ทั้งสี่ด้าน แล้วมีสุนัขนรกและอีกาปากเหล็ก มาโฉบรุมกัดกินสัตว์นรกเหล่านั้น วนเวียนแบบนี้จนสิ้นกรรม พญายมราชก็เล่าต่อไปว่า สัตว์นรกที่มาอยู่ในนรกขุมนี้ เป็นกรรมที่เกิดจากการรบพุ่ง เข่นฆ่าฟันกัน ทิ่มแทงกันด้วยอาวุธต่างๆ พวกจุดไฟเผาป่าคลอกสัตว์ทั้งหลายก็มีขอรับ พระมาลัยมองตามก็รำพึงว่า กรรมหนอกรรม พญายมราชก็พนมมือรับ แล้วบอกว่า กระผมจะนำไปยังนรกบริวารขุมสุดท้ายแล้วขอรับ มายังนรกบริวารขุมที่สี่ คือเวตรณีนรก คือนรกแม่น้ำเค็มมีหนามหวาย พระมาลัยมองไปรอบๆก็เห็นว่า มีแม่น้ำกว้างอยู่ตรงกลาง แต่มีเครือหวายหนามล้อมอยู่โดยรอบ โดยมีดอกบัวผุดบานล่อใจให้ชวนชม เมื่อสัตว์นรกเห็นก็เข้าใจว่าเป็นแม่น้ำใสสะอาดเย็นสนิท น่าอาบ น่าดื่ม ก็พากันดีอกดีใจ วิ่งกระโจนลงไปในแม่น้ำนั้น หวังจะอาบดื่มกินให้สบาย ทันใดนั้นเอง เครือหวายซึ่งคมเหมือนหอกเหมือนดาบ ก็บาดร่างกายสัตว์นรก ทำให้เป็นแผล น้ำในแม่น้ำนั้นก็เป็นน้ำเค็ม จึงทั้งเจ็บทั้งแสบยิ่งนัก แล้วก็เกิดเป็นเปลวไฟ ลุกไหม้เผาร่าง เผาทั้งๆที่อยู่ในแม่น้ำจนไหม้เกรียม เหมือนกับต้นไม้ที่ถูกไฟเผา ส่วนสัตว์นรกบางตนก็ตกลงไปโดนดอกบัวที่กลายเป็นดอกบัวเหล็กที่มีกลีบแหลมคมเป็นกรดซึ่งตั้งอยู่กลางน้ำเค็มมีเปลวไฟติดอยู่ตลอดเวลา สัตว์นรกบางตนคิดว่าถ้าดำลงไปในแม่น้ำที่ลึกกว่านี้คงจะหลุดพ้นจากการทรมานได้จึงกลั้นใจดำน้ำลงไป แต่แล้วกลับถูกคมดาบซึ่งหงายอยู่ภายใต้น้ำนั้นบาดเอาเจ็บแสนสาหัส เท่านี้ยังไม่พอเมื่อโผล่ขึ้นมายังถูกนายนิรยาบาลใช้หอกจ้วงแทงเอาเหมือนกับมนุษย์ใช้ฉมวกแทงปลาในน้ำฉันใดฉันนั้น พญายมราชก็เล่าต่อไปว่าสัตว์นรกที่มาอยู่ในนรกขุมนี้เกิดจากการโยนสัตว์เป็นๆเข้าไปในน้ำเดือดๆบ้างใช้เครื่องดักสัตว์บ้างขอรับ พญายมราชก็ถามพระมาลัยว่าเหนื่อยหรือยังขอรับพระคุณเจ้าเราไปแวะนั่งพักสนทนากันสักครู่สักหน่อยดีกว่าขอรับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปชมนรกรอบนอกหรือยมโลกอีกสิบขุมกันอีก พระมาลัยกล่าวว่าก็ดีเหมือนกันท่านพญายมราช อาตมาเองก็มีคำถามอยากจะถามท่านเพิ่มอีกเช่นกัน เอาละค่ะก็ผ่านไปแล้วกับนรกชั้นกลางทั้งสี่ขุมถึงจำนวนขุมจะน้อยกว่าแต่ความน่ากลัวของโทษก็ไม่ได้น้อยไปกว่ามหานรกทั้งแปดเลยนะคะ ต่อไปพระมาลัยก็จะได้ไปเยี่ยมชมยมโลกนรกหรือนรกชั้นนอกอีกสิบขุม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปโปรดติดตามชมตอนต่อไปได้ที่ Channel เทเทพนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ